ดี๋ยวต้องยิงมันยิงแล้วยิงไม่ได้ไหม
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ใครเอ้าเอาพี่เป้
พี่เป้
พี่เป้ โอเคเมื่อกี้ไม่มี ไหนเอ้าใครตายอ่ะ เอ้ย Charger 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 ช่องนั้นช่องนั้น ช่องนั้น Charger โอเคไม่มี
พี่เป้ พี่เป้
มา
ไป let's go
ไหนดูซิมันจะเหี่ยวเยอะจริงไหม เห็นด่านมันลอยๆอ่ะ ไหนดูดิไหนลงแสงจะสวยขนาดไหน
มาแล้วมาแล้วอ่ะพี่จิ๊บหลุดเหรอ
เอาหันหน้าไม่ได้
เอ้ยหันหน้าไม่ได้เอ้ยหันหน้าไม่ได้เหมือนกันบั๊กเหรอ หันหน้าไม่ได้
เป็น demo แล้วก็เลย bug เนี่ยเหรอ
เฮ้ยมันก็เกินเอ้ยได้มันแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บอุ๊ย
มันน่าจะโหลด map อยู่มั้งตะกี้
โอ้โห เกิน
เปลี่ยนปืนก่อน
สวยนะ
เกิน เกิน map ใหม่เกิน
มีปืนไหม
ประชิด
โอ้โห ลงแสงแล้วอย่างสวยลงแสงโคตรสวย เชี่ย
หนึ่งคนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่ง
ระวังนะเอ้ยนั่นไง ไม่ทันขาดคำไม่ทันขาดคำบอกว่ามันเป็นเหวขนาดนี้ระวัง Charger อะไรเงี้ยบอกว่าเป็นเหว
กูย่องนะ กูไม่วิ่งนะ
รอพี่จิ๊บก่อนพี่จิ๊บยังไม่มาเลย
โอ้โห ใส่ mod กับไม่ใส่ mod กับไม่ใส่ mod สวยเหมือนกันเป๊ะ
ชมแล้วมองพื้นด้วยนะไม่ใช่มองแต่ฟ้า
ไหนเนี่ย
มีวุฒิอุ้ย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 อะไรอ่ะ ยังไม่ใช่มันไอ้นี่ map บาง map มันจะสั่นปกติเฉยๆลองนะ
เฮ้ยมองไม่เห็นอ่ะ
โอ้โหทาง
ทุกคนมาลงเร็วลงมาเร็วมาเร็วมาเร็วไม่ทันแล้วนะ
มันย้ายมาแล้วอ่ะอุ้ยโอ้ยโทษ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 อ้าว
เฮ้ยงูยักษ์งูยักษ์ตรงพื้น
ไหน
คนดูตรงพื้น
เอ้ยงูไอ้เชี่ยด่านมึง เดี๋ยวต้องยิงมันยิงแล้วยิงไม่ได้ไหม
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ใครเอ้าเอาพี่เป้
หาก่อน
พี่เป้ มัน
เป้โดดไปแล้วค่อยกลับมาเกิดใหม่ฝั่งนู้น
เสียดายถ้า
คือ ตอน
อย่าดันอย่าดัน
เนี่ย warp มาอยู่ตรงทางเดินนี่ปุ๊บอ่ะอยู่ๆกูก็ติ้วลงเลยอ่ะ
จริง
พี่เป้ พี่เป้
เสียดาย เฮ้ยกันด้านไงไม่ทันขาดคำกูว่าแล้ว บอกอยู่ว่าระวัง Charger บอกอยู่
แล้วทำไมมัน teleport กูมันเนี่ย
บอกอยู่ว่า Charger แบบที่ โดนจนได้
กลายเป็นคุณเต้นี่คุณเต้ที่ไม่ได้คุณเต้ที่อยู่นู่นกลายเป็น warp มานี่ได้
กูอยากโดนข่มขืนไม่ใช่โดนชุบค่ะ
แสดงว่ามี ไม่แต่กูหันมาดูใครของมันฟิวไปแล้ว
ฟิวไปสองคน
มองไม่เห็นเลยพี่ตอนนี้
มัน spawn พอดีอุ้ย
ว่าแต่ใครตายบ้างวะ
โอ้ย
โดนฉุด
ฉัน
เอ้ยเดี๋ยวแมงมุมนี่มันอะไรวะเนี่ยไม่ใช่เกี่ยว
ถ้ามีแมงมุมด้วยเหรอด่านนี้ไม่เอานะเลิกเล่นนะ
ไม่ใช่ มันเป็นลวดลายเป็นลวดลาย
มาเร็วๆ
ถ้ามีนี่กดออกเกมไปนะขอร้อง
อย่ากลัวสิก็แค่แมงมุมตัวเล็กๆ
ลงไปไงวะ
อะไรเราไม่ได้
ทุกคนมีความกลัวของตัวเองอย่าดูถูกคนความกลัวคนอื่น
ไม่พยายามพูดให้ไม่กลัวเฉยๆอย่าคิดอย่างนั้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจ็อกกี้ โอ้ยโอ้ย
อย่างคนกลัวจิ้งจกทำไงให้เขาหายกลัวเขาก็หายไม่ได้
จริง
จริงเหรอ
นั่นแหละ
จิ้งจกฉันก็กลัวอุ้ยโอ้ยช่วยด้ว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 ย Smoker Smoker
แล้วกูจะได้เกิดตรงไหนเนี่ยเกิดในแม่น้ำเหรอ
เดี๋ยวยังไม่ได้ฮิวเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะฮิว
โอ้ยแต่ละคน สู้ชีวิตมาก
แทงเหรอ
โอ้ยโอ้ยแทงเหรอใช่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 แทงแทง
มาแล้วมาแล้วด้านล่าง
นี่ไงนี่นี่โอ้ย โอ้มันตัวใหญ่
แมตตี้เราไม่ได้เล่นกันเลยสองคนอ่ะ
เร็วทุกคน
ระวังโดนลองยืนให้ถูกที่นะเดี๋ยวโดนปัด
ตาย
มัน
ยิงผีให้ตายเร็วก่อนจะช่วยยิงให้ตาย
ถึกชิบเป่งเลยเอามันตายก่อนถึกโคตรโคตรเลย
ตาย
นี่เนี่ยนี่แหละเอ้ย
เนี่ยมันจูไม่ยากเลยเนี่ย
โอ้ย ทำไมมันตายยากจังวะเอ้ย
ตอนนี้มันหมดแยะ
advance ไม่ใช่เหรอ
ปีขึ้นอ่ะ
ไม่ทัน กูคนสุดท้ายเลย
ผิดหมู่
ตายไหมไอ้แทงโอ้โหไม่ตายด้วย ต้องจูโอ้โหแบบแม่งของจริงวะ
ก็ถึงถามไงว่าเอา normal ก่อนไหม
บอก Charger ถึงเอ้ยจุ๊บ
มันจะพุ่งมาตรงนั้นนะ
มันเป็นจุด spawn พอดีไงเออแสดงว่าเขาตั้งใจเพราะว่ามันเล็กมากตรงนั้นอ่ะ
แบบมืดเกินมองไม่เห็นพี่ดาว
มันสว่างอยู่นะ
ไม่ไอ้นี่ ใช้หน้าจอ TN หรือเปล่าเดี๋ยว นั่น
โอเค แบบนึงกูเรียกโหวตปรับความยากด้วย
บอกแล้วว่าให้เอา normal ก่อนไหม
ไม่มันเป็นหน้ากลวยตรง Charger เว้ย
ก็ถึงบอกไงให้เอา
สองคนเลย
เดี๋ยวนะมันยังขยับไม่ได้ตอนแรก ใครเห็นหนอนก็ยิงด้วยแล้วกัน
นะอย่ากดเดินแล้วนะรอก่อน
มาแล้วโอเคเมื่อกี้ไม่มี ไหนเอ้าใครตายอ่ะ ไม่มันผลักกันเหรออย่าไอ้ฉันจะตกเลยฉันตกเลยฉันตก มันไม่มีที่กั้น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 ใจเย็นใจเย็นมันไม่มีที่กั้นมันไม่มีที่กั้น มันไม่มีที่กั้น
แล้วหายไปไหนคนนึงอ่ะ
มันผลักตกผลักตกมันผลักตกมันดันกันอ่ะ มันไม่มีที่กั้น
ภาพตรงหน้าคือฉันน่ะยืนอยู่
เอ้ย Charger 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 ช่องนั้นช่องนั้น ช่องนั้น Charger
ด้วยอ่ะ
โอเคไม่มี อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไร
เกือบตกเกือบตก
อ๋อมันเป็นไอ้นี่บังคับจุดเกิด monster มันสุ่มมันสุ่ม
โดนทุกตัวเลยอีเหี้ย
แต่ว่าฉันซวยอะสิ
เออมันเป็น Charger เกิดไงซวยเมื่อกี้ Boomer เกิด โอ้โหตัวคานก็มา
เราไปด้วยกันเมื่อกี้
เฮ้ย Charger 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 ข้างหน้า อ้าว
เกมเออเลย
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ยังได้อยู่เลยเอ้า
ไม่ตอนต้นเขาอาจจะมีให้เห็นวิวเห็นอะไรก่อนที่จะเข้ามานี่หรือเปล่า
เกิน
แต่เขาบอกว่ามันเป็น demo อยู่
ขนาด demo ยัง5ดาวอ่ะแสดงว่ามันต้องหลบดีมากๆเลยนะ
ไหนพญานาคไม่เห็น
รอก่อนรอก่อนไม่เสียวว่าเสียวว่า
อย่าขยับอย่าขยับเดี๋ยว
เอาหน้าหน่อยก็ได้นะหลังอะตรงหลังหน่อย
เฮ้ยอย่าขยับ
กดนั่งเลยแล้วกันกลัว
นี่ก็นั่งอยู่
ไหนมาแล้วนั่นไง เออ อีเหี้ย เหมือนใน The House เดี๋ยวพัก2เลยเชี่ย นี่เลย
ไม่เห็นน้ำอ่ะกูไม่เห็นน้ำเลย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมัน เหยียบ
ดันมา
เธอต้องลงไปข้างล่างมันมีน้ำถ้าเธอตกลงไปข้างล่างมีน้ำจริงๆ
เฮ้ยระวังนะระวังบล็อกหน้า2ช่วงระวังเดี๋ยวมันเสกตัวอะไรมาก็ไม่รู้ไอ้ Boomer ก็น่ากลัว Charger น่ากลัวกว่า
นำไปเลยกูไม่นำ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เฮ้ยไม่ spawn ไม่ spawn ไม่ spawn นี่ Spitter เดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ฉันจะได้ดูคนเดียว ลอง spawn นะเดี๋ยวดูให้เฮ้ย Charger มา Charger มา Charger เกิดแล้วระวังนะ
ถอย
Charger มาฉันเห็นหางไดโนเสาร์
หางไดโนเสาร์
ไม่คือฉันลงมอนไดโนเสาร์มาแล้วมันเห็น Charger ชัดไงนี่ไงระวังถอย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  ขอบคุณที่ยิง
ระวังออกสุดๆอ่ะ
ไม่เห็นมีแทงเลย
มันจะหรือว่ามันเลือกเกิดเปล่า
ใช่ใช่มันตามความยาก
เฮ้ย เดี๋ยว โอเค บางด่านมันก็ไม่ได้ล็อกแทงหรอกบางทีเฮ้ย Boomer
แป๊บนึงฉัน
อุ้ยนี่ไงแทงนี่ไงมันต้องเกิดสักที่นึงอุ้ยมันขังไว้เลยว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำโอ้ย โอ้ยอีดอกเฮ้ยดีนะเอาง่ายมาแต่ก็ ทำไมกูใกล้ตาย โอ้ย
map สวยมาก map ตรงกลางสวยมาก
สวยมาก
ไหน
ไปไหนต่อเนี่ย
โอ้โห
สวยแต่กูมองไม่เห็น
ฟอกหมอกอ่ะ
เดี๋ยว
ระวังลื่น
เอามีดไหม
ลงด้านล่างลงด้านล่าง อุ้ยกูโดนผีด้าน
ไหน
ข้างบนเติมกระสุนเฉย
ๆลงล่างไหนเดี๋ยว
ล่างนี้ไงอุ้ยอีเหี้ยกูโดน
ระวังนะระวังอุ้ย
กูโดน hunter คนแรกเลย
ระวังหลุมนะ
อุ้ย อึบ ตกไปก็เฮ้ยนั่นไง โอ้ได้
ดำน้ำได้ดำน้ำได้ดำน้ำได้
อย่างนี้ตกน้ำได้อย่างนี้อุ้ยแต่มันตื้นมันตื้นอ๋อนี่ไงเออว่ะ
น้ำขาวจัวมากน้ำใสมาก
โอ้ย โอ้โห
ทำไมที่นี่มันสกปรกจังวะ
กูจะถามว่ามันจะสะอาดได้ยังไงดีกว่า อะไรวะเนี่ยโอ้โหห้องเกิน
สกปรกมาก
มันเหมือนไอ้นั่น Doom เลยอ่ะ มันในเกม Doom เลยอ่ะแล้วก็จะมีแท้งมาฉันรู้ คิดว่าอย่างนี้นะเหมือนใน Doom เลยอ่ะ
วันนี้ทำไมยาเยอะจัง
แล้วทำไมต้อง
ว่ามันน่าจะมีบอสอ่ะ
ไปกดเรดิโอแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมันมี map เดียวเหรออ้าวเพิ่งเห็นอ๋อ map เดียว
ฉันว่ามาซ้ายขวาหน้าหลังทุกคนเลือกมุมที่ตัวเองต้องดูเลย
ป่ะมี map เดียวก็สวยแล้ว
Smoker Smoker
หูห้องอย่างชอบอ่ะถ้าทำต่อจะขนาดไหนวะเนี่ยอุ้ย มานี่โอ้ย Smoker
เอา error อีกแล้วเกม error
ฮะ
ค้างเลย
อ้าว
ประมวลผลเยอะเกิน
แต่แค่นี้ก็ถือว่าจบแล้วก็ได้นะจริงๆเพราะมันก็สั้นนะ
เออพอแล้ว
เออแต่สวยมากอ่ะเออรอเออยังเป็น demo อยู่เป็น demo อยู่
เราจะไปได้ไกลขนาดไหนก็ถือว่าเยอะละเพราะมันหลุดรอบแรกกันแล้ว
แต่สวยอ่ะ
ไหม
พักก่อนก็ได้
ก่อนวันนี้พักก่อน